ครับก็ กราบสวัสดี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆด้วยนะครับ วันนี้ก็ เราจะมาพูดกันเรื่อง โซ่เนาะโซ่ของเลื่อยนี่แหละการตะไบโซ่ทั่วๆไป ก็นี่เป็น โซ่ติด โซ่แถมเครื่องมาเนาะ ค่อนข้างที่จะไหม้แล้วเนาะก็ เจ้าของเขาตัดอย่างเดียวเนาะตะไบไม่เป็นก็เลย เอามาให้ตะไบให้ก็ สภาพก็เยินนิดนึงเนาะเป็น เพื่อนๆตะไบโซ่ก็ต้อง ดูขีดเนาะ นี่เป็นโซ่ ของอะไรเนี่ยสตินเนาะ ก็อันนี้ก็ เก่าแล้วเนาะไม่ได้ใช้แล้ว เป็นโซ่ที่ ลุงทางบ้านเนาะเอามาให้เปลี่ยนเนาะให้เปลี่ยนก็ ดูสภาพเนาะ นี่คือว่าโซ่ที่เขา ตะไบมาแบบไม่เท่ากันนะเห็นไหมครับ อันนี้เหลือเยอะใช่ไหม อันนี้เหลือนิดเดียวนะครับ นี่คือข้อสังเกตนะครับว่า ทำไมเนาะเราต้อง ตะไบโซ่ให้มัน เท่ากัน ทุกฟันเนาะแล้วก็ต้องตะไบให้หมดทุกฟันด้วยนะครับ เห็นไหมครับก็ อันนี้จะเหลือเล็กๆเลยเนาะแล้วก็อันนี้เหลือเยอะนะครับ ถ้าตะไบอย่างนี้เนาะมันจะไปเข้าได้ยังไงเนาะใช่ไหมมันก็จะมาเข้าแต่ ฟันที่มันโตกว่าเนาะฟันเล็กมันก็จะไม่เข้า บางฟันก็เหลือนิดเดียว สภาพก็ ถือว่ายังไม่กรอนมากนะแต่คือโซ่คือฟันไปแล้วเนาะ ก็ต้องเปลี่ยนใหม่ เราจะมา ตะไบเนาะจะมาโม้นิดนึงเนาะ <laughs> ตะไบก็เราก็ไม่ยากเนาะก็ โซ่แถมมาก็ ถ้าตะไบ ถูกวิธี ก็จะคมเหมือนกันนะก็จะใช้ได้นานเหมือนกัน นี่ก็ยังไม่ยืดนะโซ่ก็ยังโอเคอยู่นะครับไม่ยืด ยังนิดๆก็ยังใช้ได้อยู่ ตะไบนิดเดียวคมเลย นี่เป็นตะไบใหม่เนาะของ โอเรกอนเนาะ คมมากตะไบคมมากเลย นี่แหละครับที่เราทำไมต้อง ตะไบ ทุกฟันเนาะ เราจะมาจับแบบนี้ถ้าสมมติ ฟันนี้เข้าเราไม่รับก็ไม่ได้เนาะมันจะเหลือเยอะเกินไปมันจะให้มันเท่ากันนะให้มันกินไปทุก ฟันเนาะ เพื่อนๆจะบิด ตะไบไปอย่างนี้ด้วยก็ได้นะตามถนัดเนาะ อย่างนี้ก็ได้หรือว่าจะ ฝนไปตามสบายเป็นตาธรรมดาแบบไม่บิดก็ได้นะแบบนี้ก็ได้นะ ก็ไม่ต่างกันมาก แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วเนาะ แล้วก็มา ตะไบ ฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้ก็ ลักษณะเหมือน ไม่เคยโดนตะไบมาเลยฝั่งนี้ เหมือนเป็นของเดิมหมดเลย โซ่มันใช้เหล็กที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ โซ่ยี่ห้อนี้คือ ไม่มีขีดเป็นองศาเนาะจะให้ เรา ตะไบไปตามอารมณ์เนาะโซ่แบบนี้เนาะ ไม่มี หลังโซ่เนาะขีดขั้นองศาเหมือนพวกนี้เนาะพวก โซ่ที่มันราคาแพงๆมันจะมีเนาะเป็นแบบ เป็นการขีด ขั้นองศาเห็นไหมครับ มันจะไม่มีเนาะ เราก็ต้อง ตะไบแบบเดาๆเอาเนาะ ก็เสร็จไปแล้วเนาะ ใช้เวลาก็ไม่นานเนาะไม่ประมาณ ไม่ถึง10 นาที ก็ ส่วน ตะไบนี่ก็ อย่าลืมเนาะถูถ่านไว้เนาะ ถูให้มันดำไปเนาะ โอเค คือถูไว้ให้มันสนิมไม่กินเนาะไม่สนิมไม่ขึ้นแล้วก็ที่สำคัญคืออย่าเอาไปตากฝนเนาะ อย่าให้โดนน้ำ มีน้ำมันไหม ต้องใช้ครีมเลยเหรอ มันจะแน่นขนาดไหน โอ้โห น้ำมันก็ไม่มี เครื่อง2จังหวะพวกนี้นะครับ ก็ พยายามใช้ให้ตลอดนะ ถ้าไม่ใช้ก็คือต้อง สตาร์ทเครื่องตลอดนะ สตาร์ทเครื่อง ถ้าไม่งั้นนะมันจะ มีผลต่อระบบคาร์บูเรเตอร์เนาะ คาร์บูเรเตอร์ก็จะเสีย ผ้าปั๊มก็จะแข็งเนาะ เราต้องสตาร์ท ถึงไม่ใช้งานก็ต้องมาสตาร์ทเรื่อยๆเนาะ บางทีผมก็ลืมเหมือนกัน ก็ต้องเปลี่ยนผ้าปั๊ม เสียเวลาอีก ถ้าคนที่ใช้ ประจำทุกวันอยู่แล้วนะไม่ต้องกลัวจะพังครับผม ไม่พังแน่นอน อาจจะ หลวมไปตามกาลเวลาแต่ยังไงมันก็ไม่พังนะ มันก็ยังสตาร์ทติดง่ายก็ ถ้าเราไม่ลืมเติมน้ำมันออโต้ลูบเนาะ ก็ ไม่ต้องกลัว ส่วนออโต้ลูบเนาะครับ ถ้า ใครจะเติมเยอะเติมน้อย ก็แล้วแต่ชอบเนาะ ไม่ แต่ต้องเติมเนาะ ก็ ถังหนึ่งเต็มถังนี่ก็ไม่ต่ำกว่า ครึ่งฝา อันนี้มันเป็นฝา Castrol เนาะ มันฝาใหญ่นะ ถ้าเป็น ฝาสเตทหรือฝาเล็กๆก็2ฝาอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับ อันนี้ผมใส่ครึ่งฝาเพราะว่าผมจะไม่เติมเต็มถังเนาะ เติมเต็มถังก็2ฝาก็ได้หรือฝาครึ่งก็ได้นะ ฝาครึ่งนั่นแหละ เติมเนี้ยมัน สตาร์ทยากแล้วมันก็จะ ควันเยอะเนาะ ก็ฝาเดียวก็ได้นะ Castrol ฝามันใหญ่ แค่นี้พอ เครื่องยี่ห้อนี้ก็ เห็นตาม ออนไลน์ประมาณ 2,500 นะ 2,000 2,500 3,000 ราวๆแล้วแต่ใครจะขายนะ เขารับมาถูกมาแพงก็ ไม่รู้ ก็ราคาราวๆนี้ เดี๋ยวนี้ถูกๆก็มีเยอะ 1,500 ก็มี นะ ไม่เช็ดไม่ล้างเลยนะ ครับ มันเป็นพลาสติก อ๋อ ถ้าอีกเป็นอีกรุ่นหนึ่งมันจะเป็นอลูมิเนียม ถ้าจะสตาร์ทยาก โอเคเสร็จแล้ว ผมจะหั่นไม้ให้ดูเนาะ ที่เรา ฝนนะมันจะคมไหม ตัดไม้ได้ไหมเนาะ ตัดให้ดูเนาะ ก็ คมอยู่เนาะแต่ว่า คาบูจูนไม่ได้เนาะ รอบไม่ขึ้น จูนไม่ได้รอบไม่ขึ้น ต้องจูนคาบูใหม่ เราก็จะจูนคาบูใหม่เนาะจูน น้ำมันอากาศเนาะ ก็ประมาณนี้เนาะได้แล้วแหละ อาจจะยังไม่เนียนนะแต่ว่าก็ พอตัดได้นะผม เดี๋ยวก็สักพักนึงก็เขาจะให้มาเปลี่ยน คาบูใหม่ให้เนาะแล้วก็ จูนประมาณนี้ก็ พอตัดได้อยู่ ก็เครื่องใหม่ๆหน่อย ไม่เก่าเท่าไหร่ ก็จะสังเกตว่า จะมีรูตรงนี้ออกมาแล้วเนาะเนี่ยตรงนี้ ที่เพื่อนๆเห็นนี่คือ ถ้ามันมีอย่างนี้ออกมาเนาะก็จะแสดงว่า เพื่อนๆน่าต้องตัดโซ่แล้วเนาะโซ่มันยาวมันหย่อนเกินไปแล้วเนาะ โซ่มันยาวมันหย่อนเกินไป คือถ้ามันหย่อนปุ๊บเนี่ย มันก็ตัดได้แหละแต่ว่า น้ำมันเครื่องเนาะน้ำมันเครื่องเลี้ยงโซ่เนี่ยมันจะไม่หมุนมันจะไม่ไหลเนาะ ก็เพราะว่ารู ของบาร์มันยื่นออกมาแล้วมันเลยรูในเครื่องแล้วมันรูส่งน้ำมันมัน ไม่พอดีกันแล้วเนาะเราต้องตัดย่นเข้าไป ก็ เนาะ ตัวนี้เนาะ ถ้าเป็นลักษณะนี้คือต้องตัดโซ่เนาะไม่ตัดโซ่ก็ต้อง เปลี่ยนโซ่ปกติก็ บาร์โซ่พวกนี้ก็ต้องเปลี่ยนใหม่หมดแล้วเนาะบาร์พวกบาร์ลูกปืนเนี่ย เดี๋ยวก็แตก แล้วก็ต้องซื้อพร้อมโซ่ไปเลย ตรงนี้ก็ที่เห็นนี่ก็ เจ้าของเขาไปล็อกเบรกไว้เนาะ พอไปล็อกเบรกไว้มันร้อนมันก็ พองออกมาเนาะ อย่าลืมเนาะเวลาตัดก็ ปลดเบรกออกปลดเบรก ล็อกเบรกไว้ก็เป็นอย่างนี้เลย มันร้อน ก็สำหรับเรื่องของ น้ำมันเครื่องไม่ไหลเนาะ ก็ บางที อาจจะไม่ได้เป็นเพราะว่า เครื่องก็ได้เนาะอาจจะเป็นที่บาร์เนาะบาร์อาจจะ เขาเรียกว่าอะไร ดินเนาะไอ้พวกดินพวก เศษไม้เศษอะไรเนาะเศษขี้เลื่อยอะไรมันไปต้องดูเนาะ ก็ ถังน้ำมันก็มีน้ำมันเนาะมีน้ำมันอยู่เต็มเลยเมื่อกี้ก็ลองตัดไม้ไปแล้วเนาะก็ น้ำมันเครื่องไม่ไหลเนาะก็ จะเปิด ถอดให้ดู เราก็ต้องลองแกะดูเองบ้างเนาะ ก็ ดูนี่ครับก็เนี่ย รูมันตันเนาะก็มันก็เลย ไม่ไหลนะเดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูเนาะมัน น้ำมันเครื่องมันจะไหล ครับก็จะเห็นว่า น้ำมันเครื่องก็ ไหลปกติเนาะก็เป็นที่บาร์บาร์มัน รูมันตันเนาะก็ เราก็ต้องเขี่ยรูออก รูตรงนี้เนาะมันเป็นรูน้ำมัน เครื่องเนาะ เราก็ต้องหมั่นเคลียร์ด้วยนะครับเคลียร์บาร์นี่ ต้องมี พวก ใบเลื่อยเก่าๆเนาะ มาไว้เคลียร์ อย่างนี้เนาะ เนี่ยมันจะมีพวก ครับ เต็มเลย นี่ พวกเศษดินเศษอะไรเต็มเลยนะครับ เต็มเลย ต้องหมั่นเคลียร์นะครับเพราะว่า ถ้าไม่ทำความสะอาด ปล่อยมันหมักหมมเนี่ยคือ โซ่มันจะสึกหรอไวเนาะทั้งโซ่ทั้งบาร์เลยแล้วก็ น้ำมันก็จะไม่ไหลเนาะ แล้วก็บาร์ก็จะร้อนโซ่ก็จะร้อนเนาะมันก็จะ เกิดความเสียหายเนาะ เคลียร์ออก สะอาดสะอ้าน น่าใช้เนาะ เคลียร์ทั้งสองฝั่งเลยเนาะ มันจะ สกปรกมาก โอเค พอมันมีรูแล้วมันก็ น้ำมันเครื่องก็จะ ไหลตามปกติ ก็เท่านี้เองครับไม่ใช่เรื่อง ยุ่งยากอะไรมากมายเนาะ ไม่เสียตังค์ด้วย ตายแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็มา พูดคุยกันก็ประมาณนิดนึงเนาะก็ไม่ คุยไม่เยอะเท่าไหร่เนาะก็ ช่วงนี้ก็ยุ่งๆอยู่ก็ ยังไม่ได้เปิดเตา ไม่มีที่เก็บด้วยแหละ ประเด็น ก็ โควิดก็ ช่วงนี้ก็ออกจากบ้านก็ระวังตัวด้วยเนาะระมัดระวังเนาะ ใส่แมสใส่หน้ากากเนาะช่วยโลกช่วยชาติเนาะ ช่วยตัวเราด้วยช่วยครอบครัวคนที่เรารักเนาะ ก็ไม่มีอะไรก็ลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ